ช่วยอะไรได้พี่
เดี๋ยวเราแกล้งไม่บอกไงว่าเราโดนทำร้าย
โดนแก๊งแก๊งใหญ่ทำร้ายพี่ เราเป็นแค่ประชาชน
ใช่เราโดนแก๊งใหญ่ทำร้ายครับ
เราถูกเราถูกขโมยรถ เราถูกขับรถชน
ใช่
อยู่อยู่พี่อยู่
มาไม่ได้ล็อกผมวิ่งมาฉิวเลยอะ
ไอ้น้อง
ครับ
มะม่วงแช่บ๊วยร้อยหนึ่ง
ได้ครับ
เอาน้องน้องน้องอย่าทะลึ่งน้องอย่าทะลึ่ง
สวัสดีครับพี่
แล้วก็โค้กแก้วใหญ่ด้วยแก้ว
ได้ได้ได้
เอาน้องน้องน้องมี
ผมเอากาแฟเย็นนะ
มีขวดแก้วอ่ะมีขวดแก้วอ่ะน้อง
มีคนขวดแก้วไม่มีครับไม่มีครับไม่มี
พี่เอาทำปลาฉลามมาดิ
มะม่วงแช่บ๊วย
ปลาฉลามได้ป่ะปลาฉลามได้ป่ะ
พี่
เอาบ๊วยโรยเลยนะ
เปิดกระชาพี่เปิดกระชาไปห้าร้อยลูกอ่ะพี่ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออพี่เปิดกระชาไปห้าร้อยลูกอ่ะพี่ไม่ได้อะไรเลย
เออให้น้องทำไงอ่ะน้องก็
น้องเก่งสวยดีว่ะแม่ค้าพ่อค้าเก่งสวยดีซื้อที่ไหนอ่ะ
เปลี่ยน
สำเพ็งปะ
เก่งเท่เนี่ย
กางเกงสำเพ็งปะเนี่ยน้องกางเกงโคตรแบบโคตรแบบเฟี้ยวเลยอ่ะ
ใช้ได้ปะล่ะ
เอาลูกเอาลูกชิ้นรวมด้วยไอพี่ยี่สิบ
อ่าได้เดี๋ยวเรา
เท่นะเนี่ยเท่นะเนี่ย
ว่าไง
ไอแบร์กินบ้าไอแบร์กินบ้า
เอ้ย
อ่า
อดีตอดีต
โกโก้ปั่นด้วยพี่
มีมีราศีนะดูเขาใส่มีราศีป่ะดูเขาใส่ดิมีราศี
เออเหมือนมีราศีขึ้นนะราศีจับขึ้นนะช่วงเนี้ย
เออมันรู้สึกแปลกๆ
มันอยู่ในแหยมแหยมอะแหยมอะยโสธรอะ
เออว่าแต่นี่นี่ซื้อที่ไหนครับเนี่ย
ตาตาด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 า
อะไร
ซื้อซื้อซื้อมาที่ไหนครับเนี่ยซื้อมาที่ไหนครับ
อะไรซื้ออะไรซื้ออะไรซื้ออะไร
ไปถึงไอ้เนี่ยครับเนี่ยที่ใส่อยู่ครับที่ใส่อยู่
หมายถึงมะม่วงนะครับซื้อจากไหน
ซื้อมาจากมาจากร้าน
ไม่ไม่ได้เสื้อเขากางเกงเขากางเกงเขาไม่ใช่เสื้อ
เขาจากร้าน
สำเพ็งสำเพ็ง
อ๋อ
เออเออเฮ้ยตอนนี้มีเรื่องอยู่ป่ะมีเรื่องอยู่ป่ะ
เกือบมีครับเกือบมีแล้วเดี๋ยวใกล้ๆจะมีแล้วแหละครับอีกสองนาทีน่าจะมีแล้ว
มีกับใครอ่ะ
ในบ้านเอาอะไรบ้างในบ้านกินอะไรบ้างพี่เอาสับปะรดป่ะสับปะรดใช่
เอามีกระเพรากะเพราหมูสับอะไรเงี้ย
เฮ้ยโดนเราโดนเราโดนเอ้ยเราโดนไอ้เราเป็นประชาชนใช่ป่ะเราโดน เอส ซี แกล้งอ่ะ
เฮ้ยเขาได้รถอ่ะ
ฮะ
แล้ว
แค่นั้นแหละบอกให้เฉย
อ๋อโอเค
ไม่ช่วยหน่อยเหรอช่วยหน่อยดิ
นี่ก็กระทืบอยู่ตอนเนี้ย
เออช่วยหน่อยดิขับรถชนกูตายเลย
โอ้มันสันดานอย่างนี้อยู่แล้วมันสันดานอย่างนี้
ไม่ ไม่แยแสเลยเหรอ
ขับรถชนกูตายเลยแบบเฮ้ยหัวแดงเป็นควยอะไรเงี้ยเต็มที่เลย
ชักนมเลยครับชักนมเลยครับชักนมเลย
มันเป็นอย่างนี้แล้วสันดานมันอ่ะสันดานเป็นอย่างนี้
มันระยำระยำอยู่แล้วแวะแวะแวะมึงดูมึงดูในกระป๋องกับกระป๋องเงินเขาดิอะไรหยิบมานี่ไปยี่สิบอะไรอ่ะหยิบมาแล้วขายได้
มีแต่เศษอะพี่มีแต่เศษพี่เอาไหมล่ะ
กระป๋องกระป๋องเงิน เอาวันนี้เงียบ
เงียบเศษเอาไหมล่ะ
แม่ค้าเขาอย่างเงี้ยชอบเมาส์ไอ้เหี้ยแล้วก็ลืมพ่อค้า
อะไร
เมาส์จนลืมอ่ะ
อะไรอะไร
เอาปากครับปากปากเอาเร็วๆเลยมะม่วงแช่บ๊วยครับ
อันนี้เอาไปดิยี่สิบ
เออมีมะยมปะ
ไม่มีเอามะพร้าวไปก่อนได้ไหมมะพร้าวก่อนได้ไหม
มะพร้าวไม่
มีมะกรูดนะครับมะกรูดมะกรูด
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีใบกะเพราปะใบกะเอาใบกะเพราสามสิบ
ช่วยเลือกที่มันมีได้ไหม
ราดเอาราดไอ้นี่นะราดไอ้น้ำปลาหวานด้วย
ซอสหวานซอสหวานด้วยซอสหวาน
ช่วยเอาเลือกที่มันมีได้ไหมครับ
ซอสหวานซอสหวานแดกไอ้เหี้ยอะไรอ่ะอันนี้ซอสหวานคือเหี้ยอะไรอ่ะ
กะเพราไงใบกะเพราไง
อ๋อไอ้เหี้ย
ช่วยเลือกที่มันมีได้ไหมครับว่าไงครับต้นน้ำโปรดักชั่น
อ่ะอ๋อเนี่ยครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรช่วยอย่าอย่าอย่าอยู่เข้าใกล้อย่าเข้าใกล้อ่านักร้องในค่ายผมครับ
โอเคครับโอเคครับว่าไงครับแจ็คห้าวิว่าไงครับผมว่าไงครับ
เขาดังแล้วไม่ใช่ครับสิบกว่าวิครับ
ว่าไง อ๋อสิบกว่าวินะ
ผิดนับผิดครับใช่
อ่ามันจะร้อง
นับจนเพลงจบแล้ว
แจ็คถามจริงร้องเอ่อนี่ป่าวะแบบฝึกร้องนานป่าวะพี่ว่าสามเดือนได้ป่ะ
ผมอัด take เดียวเลย
สี่สี่เดือนอะสี่เดือนในการวอร์มเสียงอะเพื่อมาท่อนเดียวอะ
อันนี้จริง
ใช่เหรอ
ผมอัด take เดียวอันนี้ผมอัด take เดียวเลย
take เดียวเลยป่ะ
take เดียวเลย
ใช่แบบโหลดโปรแกรมเสร็จปุ๊บมันอัดแล้วมันก็ส่งเลยอะ
ใช่เหรอ
แล้วก็ผ่านเลย ใช่
ใช่ใช่ครับ
แล้วเขาเขาเรียก
ไม่ต้องอะไรเลยเหรอ take เดียวผ่นเลย
นักร้อง ที่เขาเรียกว่าพรสวรรค์อะไม่ได้ไกลหรอกจริง
อ่า
แต่แต่ take เดียวเรื่องจริงนะฮะเนี่ย
โอ้ take take เดียวเลยว่างั้น
ใช่
โอ้แล้วเขาจะเอามาทำมาเพลงออกมาแบบ X Jackie ทำไมวะทำไมมันออกมาแค่นั้น
อ้าว
ๆ เอ้าเอ้าก็ร้องก็คือร้องปะ
ครับ
หัวเหลี่ยมอ่ะหัวคนมันเหลี่ยมอ่ะมันเอากระแสไง
แล้ว
คือมันเห็นผมดังไง
รอบหน้ารอบหน้า X X I have ด้วยป่ะเดี๋ยวกูเติมให้
แจ็คกูกูกูเจ้าของค่ายแจ็ค
อ๋อโทษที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 
อาติรอบหน้าเอาพี่ด้วยดิเดี๋ยวพี่เติมให้แบบ iHAVECPU
พี่ร้อง
เอาแค่นี้พอ iHAVECPU
พี่อยากร้องไหม
กูขอเติมแค่นี้พอ
พี่อยากร้องไหมพี่ก็ต้องร้อง
กู ขอเติมแค่
ไม่ได้พี่ต้องร้อง
กูร้องเพลงเฮี้ยมากสิ
อู้อู้พี่ร้องมาอู้อู้ก็ได้อู้อู้
อ่าได้ได้อู้อู้
ลองอู้สิ อู้อู้เอ้าไม่ได้ไม่ผ่านไม่ผ่านต้องไปฝึกร้องอย่างเงี้ยอู้อู้สี่เดือนแล้วค่อยมา
อู้อู้
เออไปสักสี่
อู้อู้อย่างเงี้ยนะนะ
ใช่อู้อู้อย่างเดียวสี่เดือน
อู้เอออู้
โอ้
ไอ้แจ็คเนี่ยทำแบบนั้นอ่ะร้องอย่างเงี้ยสี่เดือนเต็มกว่าจะ
ใช่เหรอ
ใช่ เพลงปัญญาจะไม่ลงเลยนะไอ้แจ็คกูไอ้เนี่ยทำแบบนั้นแล้วทำแบบนั้นเนี่ย มันทำแบบนั้นอยู่สี่เดือนเต็มอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลย มันทำแบบนั้นถึงทำแบบนั้นโอ้เนี่ยกว่าจะ perfect ขนาดเนี้ย
โอ้แต่ร้อง perfect มากเลยนะมาสิบวิสุดท้ายเนี่ย
ใช่ใช่ใช่นักร้องมีแววครับ
โอ้โห ฮะ
คือเขาแบบเขา spoil ไงแต่ว่า
สัญญาด้วย
คือแบบคนเขารอแบบคิดว่าผมจะร้องสักครึ่งเพลงอะไรเงี้ยไอ้เหี้ย
คือ
ไอ้สัตว์คือที่เปิดนะคือหมดแล้ว
คืออาติ spoil คือหมดแล้วอ่ะคืออย่าเรียกว่า spoil ดีกว่าเรียกว่าเล่าจบหมดดีกว่าไอสัตว์แล้วถ้าเป็นหลุดข่าวใหญ่โต กูก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าไปรอฟังกับเขาด้วยไอสัตว์กูแบบดับ waiting เลยอ่ะ
โดนตกโดนตก
คือมึงปล่อยทุ่มหนึ่งไงแล้วกูรอตั้งหกโมงไงกูก็ฟังแล้วอะไรวะ
โดยแจ็คตกไปละ
โอ้โห
บอกแล้ว
เต็มเต็มๆเลยเฮีย
ไม่รู้นะคนคนว่าก็ไม่รู้ว่าเพลงมันจะอะไรขนาดนั้นว่าก็ปล่อยกันปกติ คิดกันปกติเท้าปกติอะคิดว่าเออมันก็เพลงธรรมดาคนดูได้หมื่นนึงอะไอ้ไอ้เหี้ยมากสุดหมื่นวิว
เออวิววิวหมื่นละ
เออวิวหลักหมื่นอะไม่เกินนี้ไหนไอ้เหี้ยที่ไหนได้ไอ้เหี้ย
สองแสน
ถล่มกูตื่นมาถล่มทลาย งงเลย แบบยอดยอดกดไลค์มากกว่ายอดวิวอะงง
มัน bug ไงมัน bug ไง
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
แล้วที่คอมเมนต์น่ะ แล้วคอมเมนต์ก็พูดถึงแจ็คกระจุยไม่ใช่เหรอ
เออ
เออเป็นแต่คนชมแจ็ค เออ แจ็คห้าวิอ่ะ
โอ้โห
แจ็คแปดวิอะได้
กดไลค์
เพิ่มไปนิดนึงแจ็คร้องให้ฟังหน่อยดิทำแบบนั้น
นักร้องคนนี้
ทำแบบนั้น
ไม่ไม่ไม่อยากครับอย่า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 ครับอย่าเราหรือครับนักร้องนะครับผมครับใช่
ค่าตัวแพงเหรอค่าตัวแพงเหรอ
เขาอันนี้คืออันนี้พูดตรงแล้วเขาจ่ายผมวิละหมื่น
พ่อค้า
วิละหมื่น
วิละหมื่นมันร้องสิบสามวิหมดไปแสนสามไอ้เหี้ย
แสนสาม
แล้วแล้วก็ได้แค่นั้นแหละได้แค่นั้นแหละ
หมดตูด ไอ้เหี้ยอุตส่าห์ส่งให้ไปเรียนร้องเพลง
แล้วซิงเกิลหน้าต้องมีนะถ้าอย่างเงี้ยเขาบอกว่าสองหมื่นไลค์ไม่ใช่หรอ
สิ่งไม่ครับคุยกันแล้ว
ว่า
ต้องหนึ่งแสนไลค์แจ็คจะร้องมากกว่าสิบสามวิ สามเป็นสามสิบวิ
สามสิบวิ
ใช่จะร้องเป็นสามสิบวิ
โอ้โห ตายแล้ว
เอาห้าวิเหรอพี่
กูก็ไปรอฟังกับเขาด้วยนะน่ะ
อ้าวถ้าอยากถ้าอยากฟังก็แสนไลค์
รวมแบบผมผม คือแบบผมเดินมาใช่ป่ะผมเข้าไปในห้องอัดอะแล้วผมก็แบบแวะร้องแค่สิบวิแล้วผมก็เดิน
อ่า
เดี๋ยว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 นี่รู้ป่ะพี่เขาเดินเขาเดินทางไปอัดที่กรุงเทพกันเลยนะแต่น้อง
ออก เออเดิน
ใช่เหรอ
ไม่ได้แวะไปหาพี่เท่านั้นแหละเออบ้านไอ้แจ็คกันไปอัดที่บ้านไอ้แจ็คกัน
เอาเหรอแล้วไม่มีคิดถึงกูไม่คิดที่คิดถึงกูเลย
มันกักตัวเพราะว่าถ้าแวะไปที่อื่นมันก็จะโดนซักประวัติเยอะไงก็เลยมุ่งไปที่บ้านไอ้แจ็คเลย
อ๋อ อ๋อแล้วแจ็คอัดแค่นั้นก็จบเลยเทคเดียวผ่านด้วย
ใช่
โอ้โห
ผมไอ้นี่ผมเข้าห้องน้ำมาผมเปิดเขามาเขาอัดอยู่พอดีผมก็เลยเอ้ยขอหน่อยดิ
เออไอ้แจ็คแบบ
ผมก็
smoke weed อยู่อะแบบดูดเสร็จปุ๊บแล้วมันก็แบบทำแบบนั้น
สโมกวี
อะไรกันเนี่ย
ใช่
สวัสดีครับพี่
ทำแบบ
เหรอวะ
สวัสดีครับพี่พี่
นั้ น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง
ตีเงียบๆตีตีปากแม่งเลยว่าไงน้อง
ไอ้โรเบิร์ตโรเบิร์ต อะไรปะอะไรปะโอสัตว์มะม่วงแช่อิ่มไปแล้ว
เพื่อนเขาลำบกลำบากกันไม่ทำอะไรทำแต่คอนเทนต์
เอา
เอาแช่อิ่มละโอสั่งมะม่วงแช่อิ่ม ร้อยหนึ่งลูก
แล้วนี่รถอะไรอ่ะ
สวัสดีครับโรเบิร์ตสวัสดีครับโรเบิร์ต
ชิ้นรวมทอดรวม
สวัสดีครับพี่
ทอดรวมอีกร้อย
เมื่อกี้ผมก็ทักพี่แล้วไง
สวัสดีครับ เอาทักตอนไหนอ่ะไม่เห็นได้ยินเลย
อ้าว อ้าวมึงดูดิพี่เขาเมินกูละ
กูไม่เมินไม่ได้ยินเลย
ตั้งแต่มีร้าน ไอ แฮป ในประเทศก็คือลืมน้องละผมว่า
ไม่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 เมิน แต่ยังไม่ได้คุยเพิ่มเลย
ไอ้เหี้ยนี่มัน ไอ้เหี้ยนี่มันหน้าทรงเดียวกูเลยนะไอ้เหี้ยหน้าอะไรหัวน้ำเงินเนี่ย ฮะหน้ามึงเนี่ย
เดี๋ยวพี่ เมื่อวานผมคุยคุยคุยกับพี่อาร์ตไป
ดีครับ
ไอ้เหี้ย
ละไม่รู้เขาทักแกพี่ไปหรือยัง
ยัง
แล้วผมจะได้ยังไงเนี่ย
บ้านเราเสร็จเมื่อไหร่อ่ะ
เสร็จแล้วพี่รอคีนอย่างเดียวแล้วใช่ครับ
ใช่เหรอ เออได้ได้
น่าจะได้อยู่อาทิตย์หน้าแล้วครับพี่
รอยคีนเหรอนักเตะแมนยูจะมาเหรอ
ใช่เป็นตำนาน
ไม่
เนี่ย
ไอ้ซัด
รอยคีนที่อยู่เนี่ยเล่นฟีฟ่าป่ะใช่ป่ะ
รอยคีนเหรอ
นั่นมันนั่นมันคีนเฉยๆนั่นมันไอ้คีนเฉยๆโอ้แต่ละคน
พ่นพ่นควันออกให้หมดปากก่อน พ่นควันให้หมดปากก่อน
ปะกลับบ้านกันมิว
สู้ๆนะครับ
อ่าโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ถ้าสนใจจ้างผมร้องก็ได้นะครับห้าวิผมคิดวิละวิละหมื่นเหมือนกัน
เออ
ขอบคุณมากนะแจ็คที่ทำให้แบบพี่เปาซึ้งในเพลงอ่ะเออขอบคุณมากเลยขอบคุณสำหรับ
มีมันมี รถใครเนี่ย
<laughs>
ห้าวิสุดท้ายด้วยไอ้เฮีย
หรือทำมีบอลมาครับ
วิละหมื่นครับพี่ถ้าพี่สนใจอ่ะ
วีแล้วเหมือนกับเฮียแล้ว
หนึ่งนะติ
เออ
ไม่มีเลยเหรอ
เอ้า วิละหมื่นพี่เอาจริง
ใช่เหรอ
ถ้าพี่ถ้าพี่ถ้าตีทำจะทำเพลงวิทย์ติดต่อนี่บริษัทเนี่ยครับผมยังไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะติ
ต้นน้ำเหรอ
เซ็นนะอันนี้เป็นบริษัท
มีนะติมีคู่หนึ่ง
วิละหมื่น
พี่เปา
เอา
เลยเหรอวะ
สวัสดีครับ
เอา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 
ตี จ้างแจ็ควิละหมื่นเลยเหรอ
ใช่ครับวีละหมื่น ใช่จ่ายสดด้วยจริงๆก็หมดไปแสนสามนี่ก็เรื่องจริง
ใช่เหรอ
พี่จะกระซิบทำไมอ่ะ
เฮีย
ก็ดูเพลงประสบความสำเร็จปะเพลงประสบความสำเร็จปะถามอะ
เออโคตรแพงเลย
เพลงประสบความสำเร็จไหม
เออดังดังดัง
อ่ะพี่แต่มันเพลงมันอยู่ได้ตลอดไง
นี่เคียง นี่เคียงคู่สลันเลยนะ
อ่า
อันนี้ไม้ยมก
ใช่
<laughs>
เออ ไม่ใช่ไมยราบนะนี่ไมยมก
อ่าใช้ได้ใช้ได้อยู่เนี่ยตัวเนี้ยใช้ได้อยู่
บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้างให้เดี๋ยวจ้างมาเล่นโฆษณาเล่นจ้างมาเล่นโฆษณาไอแฮได้ปะ
มาอะไร
อาจจะเห็นแค่ครึ่งคอนะครึ่งคอ
ถ้าเห็น
คอ
ถ้าเห็นทางหน้านี่คิดล้านหนึ่งนะจ่ายสด
เห็นครึ่งคอได้ไหมเห็นครึ่งคอ
เอาเอาเห็นแค่ตรงคอพอ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ห้าแสน
ห้า
ห้าแสน
ห้าแสน
ห้าห้าแสนครับ
ใช่เพราะว่าพี่เปาจะเห็นหน้าแจ็คจริงด้วย
อ่า
งั้นมันมันไม่ได้ครับเราเรา save
แต่ทีมงทีมงานพี่ปงพี่เปาเห็นหน้าผม
หลุดมันหลุดไง
อ๋อเป็นค่าเป็นค่า save
ใช่ห้าแสน
ใช่ครับ
ห้าแสน
แต่ต้องเซ็นสัญญานะใครใครที่มามาทำงานกับผมต้องแบบคนที่เป็นเบื้องหลังก็ต้องมาเซ็นว่าแบบห้ามเปิดเผย
ใช่ ห้ามถ่าย
รูป
ถ่ายรูปหลุด
ใช่ครับต้องเซ็นสัญญากันด้วย
โอ้โหเฮียขนาดนั้นเลยเหรอวะ
จริงจังนะจริงจัง
ถ้าหลุดที่ห้าแสนเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
พี่เป้าสวัสดีครับ
เอาเอาอีกคนไหมล่ะเอาอีกคนไหมนักร้องอีกคนนึงกันในค่าย
ใคร
พี่สวัสดีครับ
ใครอ่ะ
อ่าชื่อกรวิทย์
กรวิทย์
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 ใช่ดี
เอ เค เอ เขาสลันแต่นี่ซาภาพซาภาพ เอ เค เอ ซาภาพ เอาไหม
ไม่เอาครับไม่ไม่อยากไปแกล้งเขาเยอะเดี๋ยวเขามาแกล้งกลับแล้วหนักครับผม
แค่โชว์รอยมังกรอ่ะสองหมื่น
ใช่เหรอ
รอยมังกรสองหมื่น
โชว์โมเดลอ่ะ
ใน เอ็ม วี โชว์ เอ็ม วี สองหมื่น เอ็ม วี โมเดลฟรี
ถือผลิตภัณฑ์ไอแฮปเลยอ่ะถือผลิตภัณฑ์ไอแฮปโชว์มังกรน่ะรู้เลยว่าเป็นใครน่ะ
ถ้าถือผลิตภัณฑ์ไอแฮปสองหมื่นโพสละสองหมื่น
ใช่ใช่
ไม่ไหวว่ะแพงชิบหาย
โห
ขาย
บริษัท
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บริษัทร้อยล้านเนี่ย
เราเรา
แพงแพงอ่ะไม่ไหวว่ะ
ไม่แต่บริษัทพี่ร้อยล้านเลยไงแต่ว่าพี่จ้างสองหมื่นเองพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะไปพันล้านแล้วเขาจะเข้าตลาดหลักทรัพย์
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา
เขาจะเข้า ไอ พี โอ แล้ว
ก็พูดกันไปเรื่อยเดี๋ยวกูซวยกูจะหาตีนให้กูนะพวกหาเนี่ย
ซื้อหุ้นเนี่ยจะไปซื้อหุ้นจะถือหุ้น
หาตีนให้กูอยู่ได้
โอ้ย
ขายหุ้นแล้วเดี๋ยวเขา ไอ พี โอ เลยขายหุ้นละ
ยังยังยังอย่าอีกนะไอ้บ้าไม่คิดจะเข้าด้วย หาเรื่องชิบหาย
ประกอบประกอบคอมวันละร้อยสองร้อยเครื่อง
ไม่ไม่
เครื่องละแสนอะเครื่องละแสนสองแสน
ไอ้เหี้ยที่มึงจะให้กูเข้า ไอ พี โอ เหี้ยอะไร ซี อี โอ ยังบูทลมอยู่เลย มึงดูสภาพกูดิเออ
รวยอ่ะไอ้ไงเคียงคู่นี่มาเลยอ่ะ
เดี๋ยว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  ไอ้บิวไปเหอะบิวอันตรายว่ะ
เออ
เดี๋ยวเจอกันที่ร้าน
ไอ พี โอ ไว้แล้วพี่
เหี้ย ไอ้พวกนี้อ่านเรื่องไอ้พี่หมายเลย
ผมมาฆ่าชัด
ๆไอ้ตีอ่ะ